กราบเรียนท่านประธาน รัฐสภาที่เคารพครับสมชายแสวงการสมาชิก วุฒิสภาในฐานะสมาชิกรัฐสภา ก่อนอื่นก็คงต้องเรียน ไปยัง ท่านสมาชิก รัฐสภาผู้ทรงเกียรติที่ร่วมกันทั้งสสและสววันนี้ ว่าเราคงต้องมาทำภารกิจต่อเนื่องในเรื่องสำคัญ แล้วก็กราบเรียนไปยังพี่น้องประชาชน เพื่อความเข้าใจตรงกัน ว่าเรากำลังทำภารกิจอะไร ประการแรกคือเราแก้พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าในการเลือกตั้งสส และต่อเนื่องไปด้วยพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยพรรคการเมือง เหตุผล มาจากการที่เราแก้รัฐธรรมนูญ3 มาตรา ว่าตรงๆก็คือเรื่องของบัตรเลือกตั้ง ใบเดียว เป็นบัตรเลือกตั้ง2 ใบ ผลก็มาจากอันนั้นแหละครับ ส่วนการแก้ไขพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ จะไปเอาเรื่องอื่นมาแก้ไข ในเรื่องใดๆก็ตาม10 ฉบับ ในอนาคต หรือก่อนหน้านั้น ไม่ว่าจะเป็นพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยกกต.ร่างบัญญัติรัฐธรรมนูญว่าด้วยศาลรัฐธรรมนูญร่างบัญญัติรัฐธรรมนูญประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วย การได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภา ร่างบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ อื่นๆที่สมาชิกหลายท่านก็พูดกันมา2 วันเนี่ยบางทีก็พาดพิงไปถึงการทำหน้าที่ของกกต.บ้าง การทำหน้าที่ของสมาชิกวุฒิสภาบ้าง การทำหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญบ้าง ยังไม่รวมไปถึง บางส่วนที่โดนกระทบกระเทียบที่เขาไม่สามารถมาชี้แจงในสภา ไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการปปช.ก็ดี หรือศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองก็ดี มันมีเหตุมีผลครับ เหตุมาจากผลแน่รัฐธรรมนูญฉบับนี้ มาจากปัญหาการเมืองมากมายในสภาและนอกสภา มาจากปัญหาความขัดแย้งมาจากปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันมาจาก สิ่งต่างๆจึงเกิด ซ้ำแล้วซ้ำอีกในวงจรอุบาทแล้วก็ร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมาใหม่ แล้วก็มีพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญขึ้นมาใช้ เพราะฉะนั้นการใดที่เราพาดพิงไปดูบุคคลภายนอกแล้วไม่สามารถให้ท่านมาชี้แจงได้ ผมเนี่ยนะครับเสนอเลยครับ และย้ำว่าที่เราต้องมาพูดกันวันนี้ให้พี่น้องประชาชนเข้าใจก็คือว่า เราแก้รัฐธรรมนูญมาจากการแก้รัฐธรรมนูญเรื่องบัตรใบเดียวเป็นบัตร2ใบ มาจาก3มาตราเท่านั้นคือมาตรา 83 86 และ 91 มาตราอื่นเราไม่ได้แก้ แล้วเราก็มีโอกาสสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็ดี คณะรัฐมนตรีก็ดี สามารถแก้ไขพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ10 ฉบับที่ผมบอก ไปถึงองค์กรต่างๆที่ได้ถูกกระทบกระทั่ง ถ้าท่านอยากแก้อำนาจของศาลรัฐธรรมนูญ ถ้าท่านอยากแก้อำนาจกกต.ท่านอยากแก้อำนาจปปช.หรือแม้กระทั่งอยากแก้อำนาจสว ท่านไปแก้เลยครับ เสนอเข้าสภาวันที่22พฤษภาก็ได้ สมัยหน้าไม่ได้ท้าแต่ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ทำได้ วันนี้ที่ผมต้องมาเตือนความจำก็คือว่า เราแก้รัฐธรรมนูญบัตรใบเดียวเป็นบัตร2ใบไปแล้ว ก็ยังมีความพยายามกล่าวหาสว บอกอยากจะกลับไปเป็นบัตรใบเดียวบ้าง จะคว่ำพรบประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยการเลือกตั้งสส ว่าพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองบ้าง ข้อเท็จจริงปรากฏแล้วครับ เมื่อวานชัดเจนครับ ก็สว ก็โหวตผ่านร่างรัฐธรรมนูญประกอบเพราะร่างประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสส2ฉบับ ผมไม่โหวตให้อีก2ฉบับเพราะว่าผมก็มีความสุ่มเสี่ยงที่คิดว่าร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญสส บางฉบับอาจ หมิ่นเหม่ ต่อการขัดรัฐธรรมนูญ เช่นกันครับ วันนี้ผมก็มาย้ำว่าการร่างหรือการแก้ไขพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง ที่มีมา6ร่างเนี่ย มีความสุ่มเสี่ยงที่ผมไม่อาจโหวตให้ได้เนี่ยอย่างน้อยเห็นแล้วครับ3ร่าง และก็มีอีก2ร่างที่คล้ายกัน แล้วก็มีร่างที่ตรงไปตรงมา ต่อเนื่องมาจากการแก้ไข รัฐธรรมนูญไอ้3มาตราว่าด้วยบัตรเลือกตั้งใบเดียวเป็นบัตร2ใบแค่นั้นเองครับ ส่วนอื่นๆเป็นประเด็นงอกเป็นประเด็นเสริมเป็นประเด็นเหาะเหินเกินลงกา ไม่ควรเข้ามาอยู่ในการแก้ไขพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองคราวนี้หรอกครับ ท่านกำลังเอาสิ่งที่ประชาชนเขา เห็นด้วยเห็นต่างก็ตามว่าอาจอยากจะแก้ไขบัตรใบเดียวเป็นบัตร2ใบ ก็ทำเรื่องพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสไม่มีใครว่าอะไรเลยครับ ส่วนที่จะไปสู้ไปชี้ไปแก้ไขไปแปรยติในกรรมาธิการ ผมเองรับฟังข้อความคิดเห็นของเพื่อนสมาชิกในฐานะที่ต้องไปเป็นกรรมาธิการคนหนึ่ง รับฟังและซึมซาบและจะนำข้อปัญหาของท่านเนี่ยไปพิจารณาในกรรมาธิการด้วย แต่ส่วนที่มันเกิน แล้วรับหลักการเข้าไปไม่ได้ ก็มีความจำเป็นที่ต้องเห็นว่าเราก็ไม่สามารถรับหลักการเข้าไปได้เพราะอะไรครับ เพราะสิ่งนั้นมันจะทำให้เกิดปัญหาในอนาคต แม้กระทั่งสภาเองแม้กระทั่งกฎหมายที่อาจ ออกมาเราไม่สมบูรณ์ กราบเรียนนะครับว่าในรัฐธรรมนูญนั้น ระบุไว้ชัดเจนนะครับว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้น จะต้องดำเนินการตามมาตรา ร่างบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญต้องดำเนินการตามมาตรา132คือจะต้องดำเนินการให้เสร็จภายใน180วัน โดยการออกเสียงลงคะแนน เห็นชอบมากกว่ากึ่งหนึ่งของสมาชิกที่มีอยู่ของรัฐสภา ถ้าท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร500คนเห็นอย่างไร สมาชิกวุฒิสภา มีแค่250ท่าน ก็ไม่อาจทัดทานได้หรอกครับ แต่เราในฐานะสภากลั่นกรองก็ต้องทำหน้าที่ช่วยกันตั้งแต่ชั้นกรรมาธิการช่วยกันตั้งแต่ชั้นวาระ1 2และ3เพราะอะไรครับเพราะเราแก้ รัฐธรรมนูญว่าด้วยบัตรเลือกตั้งไปเรียบร้อยแล้ว ถ้ามันทำไม่เสร็จ ในการแก้ไขพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญซึ่งมีเวลาจำกัดตามมาตรา132วงเล็บ1คือ180วัน มันจะเกิดอะไรขึ้นครับ เขาบอกว่า หากพิจารณาไม่แล้วเสร็จภายในกำหนดเวลาดังกล่าวให้ถือว่าสภาให้ความเห็นชอบตามร่างที่เสนอตามมาตรา131เมื่อวานผ่านไปแล้ว4ร่าง ผมไม่อาจให้ความเห็นชอบไปอีก2ร่างแต่ก็ผ่านไปได้ด้วยคะแนน 400-500 เสียงสว205 เสียงไม่โหวตให้ ไอ้ร่างตรงนั้นแหละครับมันจะเกิดปัญหาว่าถ้าเกิดมันทำไม่เสร็จ มาตรา131บอกว่าคณะรัฐมนตรีโดยข้อเสนอของศาลฎีกาศาลรัฐธรรมนูญคือองค์กรอิสระที่เกี่ยวข้องเสนอร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ กับข้อ2คือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไม่น้อยกว่า1ใน10ของสมาชิกทั้งหมดของสภาผู้แทนราษฎรเสนอ ถ้ามันเกิดกรณี180วันแล้วทำไม่เสร็จท่านต้องไปหยิบเอาร่างรัฐธรรมนูญ131มาใช้ ก็เป็นปัญหาต่อไปอีกว่าจะเอาร่างใด บางคนก็บอกว่าเอาร่างที่รับหลักการทั้งหมด บางคนก็บอกเอาร่างนั้นที่ ใช้ร่างใดเป็นร่างหลักก็เอาตามนั้น ไอ้นี่ก็ต้องไปสู่ศาลรัฐธรรมนูญในอนาคตอีก ผมไม่อยากให้ไม่เสร็จครับผมก็อยากเห็นการแก้ไข บัตรเลือกตั้งตามที่แก้ไขรัฐธรรมนูญไปแล้วเนี่ยไม่มีปัญหา แล้วก็ใช้สำหรับการเลือกตั้งครั้งหน้า จะมีเมื่อใดไม่ทราบจะมีหลังประชุมเอเปกตามที่คาดการณ์กันหรือผมก็ยังอยากให้เพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอยู่ครบวาระ แล้วก็ไปใช้ในการเลือกตั้งเมื่อครบวาระก็จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่เราต้องเผชิญต่อไปก็คือการทำให้กฎหมายไม่ขัดรัฐธรรมนูญตั้งแต่ต้น ยังมีปัญหาในมาตรา 132 วงเล็บ 2 อีกว่าเมื่อเราทำกฎหมายเสร็จเนี่ยภายใน 15 วันที่รัฐสภาให้ความเห็นชอบร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญรัฐสภาต้องส่งร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนั้นไปยังศาลฎีกาศาลรัฐธรรมนูญหรือองค์กรอิสระที่เกี่ยวข้องเพื่อให้ความเห็น ในกรณีที่ศาลฎีกาศาลรัฐธรรมนูญหรือองค์กรอิสระที่เกี่ยวข้องไม่มีข้อทักท้วงภายใน10 วันก็ให้ดำเนินการ ต่อไปได้ แต่ถ้ากรณีที่ศาลฎีกาศาลรัฐธรรมนูญหรือองค์กรอิสระที่เกี่ยวข้องเห็นว่าร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญที่รัฐสภาให้ความเห็นชอบมีข้อความใดขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญหรือทำให้ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ให้ถูกต้องตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญได้ ให้เสนอความเห็นต่อสภาและสภาร่วมกันพิจารณา แก้ไขให้แล้วเสร็จภายใน30 วัน นี่แหละครับคือปัญหา นี่คือการทำหน้าที่ของสมาชิกวุฒิสภา ที่ลุกขึ้นอภิปรายและลงมติตั้งแต่เมื่อวานและวันนี้ ว่าร่างไหนก็ตามที่มันมีปัญหาข้อสงสัยข้อขัดแย้ง ที่อาจจะนำไปสู่การไม่สำเร็จ ของการแก้ไขพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ เราจึงลุกขึ้นทักท้วง ด้วยความหวังดีต่อสภา แล้วก็จะทำหน้าที่ในการลงมติรับเฉพาะร่างที่ไม่มีความขัดแย้งหรือขัดต่อรัฐธรรมนูญอันจะเป็นปัญหาในอนาคต โปรดอย่าเข้าใจความ ปรารถนาดีของสมาชิกวุฒิสภาไปในทางที่ผิดหรืออย่าสื่อสารไปยังพี่น้องประชาชน ในทำนองที่มีความขัดแย้งหรือด้อยค่าสมาชิกวุฒิสภานะครับ ผมขออนุญาตพูดในนามของกรรมาธิการซึ่งท่านได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่ในการพิจารณาพรบประกอบรัฐธรรมนูญในชุดเดิมที่ได้รับการทำหน้าที่การพิจารณาเรื่องของพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสว่า ก็จะรับฟังปัญหา หลายท่านมีปัญหาเรื่องการ ทำ primary vote แต่อย่าลืมนะครับ ว่าก็ต้องไม่ขัดต่อรัฐธรรมนูญ ในรัฐธรรมนูญ ซึ่งเขียนไว้แล้วบังคับ ถ้าท่านไม่อยากได้ท่านต้องไปแก้รัฐธรรมนูญ ผมคิดว่าหลักการการแก้ไขรัฐธรรมนูญมีชัดเจนครับ 1แก้ได้โดยสภา 2แก้ยากหน่อยโดยมีเงื่อนไขต้องไปทำประชามติแล้ว3แก้ไม่ได้ ว่าด้วยเรื่องของการแก้ไขเรื่องของรัฐอะไรต่างๆสมาชิกรัฐสภาทราบดี ถ้าท่านเห็นว่ารัฐธรรมนูญมีปัญหา คราวหน้าท่านก็เสนอแก้อีกเมื่อไม่กี่วันท่านก็เสนอแก้เรื่องมาตรา272เข้ามา ก็ไม่ว่าอะไรครับจะเสนอแก้อย่างไรก็ตามสบาย แต่วันนี้ในฐานะ สมาชิกวุฒิสภาที่ทำหน้าที่กลั่นกรอง เราคงปล่อยให้ร่าง แก้ไขพรบประกอบรัฐธรรมนูญที่มีปัญหาข้อสงสัย ผ่านไปแล้วเกิดปัญหาในวันหน้าไม่ได้ ผมขออนุญาตท่านประธานย้ำนะครับว่ามันมีร่าง อย่างน้อย3ร่างที่ผมคิดว่ามันเกิดปัญหา2ร่างแรกเนี่ยสมาชิกสภา พูดกันไปแล้วครับโดยเฉพาะสมาชิกวุฒิสภาทักมากในเรื่องของมาตรา 28 29 ของพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง ผมกราบเรียนด้วยความเคารพครับ กับส่วนตัวกับท่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคุณหมอชลน่านก็เคารพรักกันดีเมื่อสักครู่ก็เจอท่าน แต่ผมเห็นว่าการที่ ร่างพรบประกอบรัฐธรรมนูญแก้ไขเข้ามาคราวนี้มันมีประเด็นจริงๆครับ ไม่ได้มีความจำเป็นเจตจำนงที่จะไปหักหานหรือไปกีดกันบุคคลภายในภายนอกประเทศแต่อย่างใด ผมก็เรียนว่าการกระทำที่ได้รับฟังคำชี้แจงว่าการเข้าไปครอบงำเนี่ย มันทำให้เกิดอุปสรรคต่อนักวิชาการ ผู้มีความประสงค์ดีสื่อสารมวลชน ที่จะให้ความคิดเห็นต่อพรรคการเมือง ผมก็กราบเรียนเลยครับในฐานะเคยเป็นสื่อสารมวลชนแล้ววันนี้ ก็ยังให้ความเห็นผ่านสื่ออยู่บ้างหลายครั้ง พาดพิงไปยังส่วนต่างๆรวมถึงพรรคการเมืองบ้างก็มี ผิดพลั้งก็ขออภัย แล้วก็มีพี่น้อง เพื่อนพ้องน้องสื่อและนักวิชาการก็ให้ความเห็น ต่อพรรคการเมืองในนโยบายแห่งรัฐนโยบายต่างๆของแต่ละพรรคการเมืองตราบใดที่ผมคิดว่ามันเป็นกระบวนการการมีส่วนร่วมของประชาชนจากทุกภาคส่วน ก็ทำได้ครับ ถ้าตราบนั้นไม่ได้ไปครอบงำ ทำให้เกิดความไม่เป็นอิสระที่ขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญโดยเฉพาะมาตรา 45 ขออนุญาต ย้ำซ้ำเพราะว่าถือว่าเป็นคนสุดท้ายของสมาชิกวุฒิสภาที่ต้องพูด เพราะชัดเจนมากครับว่าท่านไม่ได้แก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรานี้ ที่บอกว่าบุคคลย่อมมีเสรีภาพในการรวมกันจัดตั้งพรรคการเมืองตามวิถีทางปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามที่กฎหมายบัญญัติ กฎหมายบัญญัติคือกฎหมายอะไรครับก็กฎหมายพรรคการเมืองไงครับ กฎหมายตามวรรคหนึ่งอย่างน้อยต้องมีบทบัญญัติเกี่ยวกับการบริหารพรรคการเมือง ซึ่งต้องกำหนดให้เป็นไปโดยเปิดเผยและตรวจสอบได้เปิดโอกาสให้สมาชิกมีส่วนร่วมอย่างกว้างขวางในการกำหนดนโยบายและการส่งผู้สมัครรับเลือกตั้ง ซึ่งอันนี้จะพันไปเรื่องของการ primary vote แต่สำคัญคือการกำหนดมาตรการให้ดำเนินการได้โดยอิสระไม่ถูกครอบงำหรือชี้นำโดยบุคคลซึ่งไม่ได้เป็นสมาชิกของพรรคการเมืองนั้น ประเด็นนี้ครับเป็นประเด็นที่ ผมคิดว่าการไปเติมมาตรา 28 วรรค 2 กับมาตรา 29 วรรค 2 ของคุณหมอชลน่านกับพรรคมีประเด็นที่ไม่จำเป็นต้องเติม เพราะเติมเข้าไปแล้วมันจำเป็นจะเกิดถูกการตีความขึ้นมานะครับแล้วก็อาจจะขัดรัฐธรรมนูญ ส่วนของท่านพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง ก็เรียนเลยครับว่าการที่ท่านตัด ไปจากพรบประกอบรัฐธรรมนูญนั้นทำให้ขัดรัฐธรรมนูญแน่นอนครับ ด้วยความเคารพผมตรวจพรบประกอบรัฐธรรมนูญ ทั้งฉบับ และผมไม่พบข้อความ ที่จะทำให้เห็นว่าเมื่อตัด28 29ออกไปแล้วจะไปมีกฎหมายใดที่ยังทำให้เกิดมาตรการ ที่จะทำให้พรรคการเมืองเป็นอิสระไม่ถูกครอบงำหรือชี้นำโดยบุคคลซึ่งไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคการเมืองนั้น ตามมาตรา 45 วรรค 2 อยู่ ดังนั้น เมื่อท่านเอาสองเรื่องไปรวมกันอยู่เอาเรื่องอื่นมาไม่เป็นไรครับแต่พอเอาเรื่องนี้ที่ขัดรัฐธรรมนูญมาตรา 45 เนี่ย ผมจึงคิดว่าสองร่างนี้ หากชี้แจงไม่ได้ผมก็รับเข้าไปสู่การพิจารณาไม่ได้เพราะจะเกิดปัญหาขึ้นในระยะ ต่อไปในขั้นการพิจารณาของกรรมาธิการ แล้วเมื่อส่งไปให้ศาลฎีกาศาลรัฐธรรมนูญองค์กรอิสระอื่นอาจถูกโต้แย้งในภายหน้า ถัดมาครับยังมีประเด็นที่ ผมคิดว่าร่างแก้ไขของ พรรคการเมืองที่เสนอมานะครับบางร่างขออนุญาตยกอีกนะครับ กรณีเช่น ของท่าน หัวหน้าพรรคก้าวไกลคุณพิธา ประเด็นนี้ผมคิดว่ามันสำคัญเพราะว่ามันเป็นไฮไลท์ของส่วนหนึ่งของพรรคการเมืองซึ่งผมก็เข้าใจคนรุ่นใหม่ที่เพิ่งทำพรรคการเมือง ผมกราบเรียนครับว่า บางท่านบอกว่าท่านอาบน้ำร้อนมาก่อนผม เพราะท่านเข้าสู่สนามการเมืองด้วยการเลือกตั้งสส ก็จริงครับ ผม ไม่เคยมาจากการเลือกตั้งผมมีต้นทุนต่ำ เพราะผมไม่ได้ใช้เงินเลย ผมถูกส่งจากมูลนิธิจากสมาคมมาเป็นสวเลือกสรรหา แต่ก็มาทำหน้าที่ที่ผมคิดว่ามีประสิทธิภาพคุ้มเงินเดือนของผมตามหน้าที่เพื่อชาติบ้านเมือง ผมไม่เคยลงเลือกตั้งแม้ถูกชักชวนการเลือกตั้ง3ครั้ง จาก3พรรคการเมือง แล้วปฏิเสธไปทั้ง3ครั้งตั้งแต่ปี 2550 และรักษาตัวมาจนถึงปี 2565 อยู่ 15 ปีในสภาโดยไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง ผมก็มีความผูกพันกับเพื่อนฝูงที่ทำงาน ในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่เขามาจากการเลือกตั้งทั้งแบบเขตทั้งแบบปาร์ตี้ลิสต์ แล้วก็สมาชิกวุฒิสภาที่เขามาจากการเลือกตั้ง ผมเข้าใจดีครับว่าการเลือกตั้งไม่ได้ง่าย ยากมากครับ มีต้นทุนสูงครับ ตั้งแต่ท่านเจอเรื่องงานบวชงานศพงานแต่ง ค่าใช้จ่ายต่อเดือน มีปัญหามากมายมีผู้ที่ต้องดูแลมากมาย ตราบใดที่ประเทศไทยยังเป็นระบบอุปถัมภ์ผมเข้าใจครับว่าต้นทุนสูงมาก แต่ ถ้าเราต้องการ ให้พรรคการเมืองเข้มแข็ง เป็นสถาบันการเมืองผมอยากเห็นพรรคการเมืองใหม่ๆ ซึ่งวันนี้ก็มีพรรคการเมืองใครบอกว่าเกิดยากครับไม่ยากครับ จดทะเบียนมากมายครับถ้าจำไม่ผิดตอนนี้มี80กว่าพรรคแต่คราวเลือกตั้งที่แล้วมี70กว่าพรรค จดง่ายพอๆกับจดทะเบียนบริษัทนะครับ ซึ่งหลักการที่จดง่าย ก็ต้องมีหลักการที่ จำเป็นต้องมีการควบคุมเช่นกัน บริษัทจำกัดห้างหุ้นส่วน จดทะเบียนง่ายก็ยังต้องมีกฎหมายควบคุม เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องขออภัยที่ต้องพูดถึงการที่ พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญของพรรคก้าวไกลไปแก้ไขแล้วพาดพิง เกินกว่าที่ ควรจะเป็นคือการไปตัด อำนาจของศาลรัฐธรรมนูญในเรื่องการยุบพรรค และผมคิดว่าสำคัญจะทำให้ขัดรัฐธรรมนูญ ถ้าท่านอยากแก้ไข เรื่องศาลรัฐธรรมนูญท่านแก้ไขรัฐธรรมนูญเลยครับ หรือท่านเสนอแก้ไขพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วย วิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญ อย่าอาศัยเหตุในการเข้ามาแก้ไขพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง แบบนี้ นะครับผมเห็นสิ่งที่เสนอเข้ามาแล้วเนี่ยก็เลยเกิดความไม่สบายใจเพราะอะไรครับ เพราะมาตรา 90 ของพรบประกอบรัฐธรรมนูญพรรคการเมืองเดิมเนี่ย บอกว่าการสิ้นสุดสภาพลงเมื่อ การสิ้นสภาพตามความเป็นพรรคการเมืองท่านไปขอตัดวงเล็บ2ศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคตามมาตรา 92 ซึ่งเราก็จะพบว่า มันมีปัญหามากมายอย่าลืมว่าพรรคการเมือง ไม่ได้มีการตั้งขึ้นมาแล้วต้องอยู่ต่อไปอยู่ถาวร พรรคการเมืองที่ตั้งขึ้นมา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อขายหัวพรรคก็มีนะครับท่านก็ต้องยอมรับความจริง พรรคการเมืองที่ตั้งขึ้นมาในอดีต หลายพรรคก็ไม่ได้เพื่ออุดมการณ์ทางการเมือง ตั้งขึ้นมาเพื่อหาเงินจากกองทุน พรรคการเมืองก็มี เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะต้องมีคนตัดสิน แล้วถ้าดูต่อไปท่านก็ต้องไปดูว่าอำนาจในการเสนอเป็นใครครับนายทะเบียนพรรคการเมืองก็คือกกต.แต่ถ้าท่านไม่พอใจไม่อยากให้กกต.หรือนายทะเบียนพรรคการเมืองมีอำนาจท่านต้องไปแก้กฎหมายกกต.ครับ ทีนี้ท่านมาแก้กฎหมาย ตรงนี้เนี่ยโดยการตัดสิทธิ์เรื่องการยุบพรรคไปกระทบทั้งอำนาจกกต.ไปกระทบอำนาจศาลรัฐธรรมนูญซึ่งมันมีเหตุหลายประการในเรื่องการยุบพรรคไม่เฉพาะมาตรา 92 อย่างเดียวเหตุแห่งการยุบพรรคซึ่งถ้าตรวจในปี 2561 นะครับ มีพรรคการเมืองที่ถูกยุบไปแล้วทั้งสิ้นจนถึงปัจจุบันเนี่ย 29 พรรค ผมไม่เอ่ยชื่อพรรคครับ พรรคเหล่านั้นมีบางพรรคที่ถูกร้องศาลรัฐธรรมนูญในเรื่องการกระทำความผิด บางประการเกี่ยวกับการล้มล้างการปกครอง แต่ส่วนใหญ่เป็นเรื่องอื่น เพราะฉะนั้นอำนาจในการยุบพรรค ของศาลรัฐธรรมนูญจึงยังต้องมีอยู่ อำนาจในการยื่นก็ยังเป็นอำนาจของกกต.และ ในมาตรา 92 ที่ท่านจะตัดนั้นเนี่ยมันเขียนไว้ชัดครับเมื่อคณะกรรมการมีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าพรรคการเมืองกระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งดังต่อไปนี้ให้ยื่นศาลรัฐธรรมนูญเพื่อยุบพรรค 1. การกระทำการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจในการปกครอง โดยวิธีการซึ่งไม่ได้เป็นไปตามที่บทบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ 2. กระทำการอันเป็นปฏิปักษ์ต่อระบอบประชาธิปไตย ซึ่งผมคิดว่าเรื่องนี้ไม่ได้เจาะจงเฉพาะพรรคการเมืองฝ่ายค้านหรือฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด ผมเองก็เป็นผู้หนึ่งที่ ทั้งเป็นผู้เคยยื่นศาลรัฐธรรมนูญ ตามมาตรา 68 ของรัฐธรรมนูญเดิมในเรื่องการล้มล้างการปกครองกับการพรรคการเมือง ผมเองก็เป็นผู้ที่ถูกสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรยื่นร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญเช่นกัน ผมเองก็เป็นผู้แก้ต่างในคดีหลายคดีในศาลรัฐธรรมนูญเช่นกัน เพราะฉะนั้น ท่านสมาชิกหลายท่านบอกแล้วครับว่า มันต้องมีศาล ตัดสิน ไม่ว่าศาลในสหรัฐอเมริกาอาจใช้ Supreme Court หรือศาลฎีกา ในบางประเทศใช้ศาลรัฐธรรมนูญแบบประเทศไทย เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีศาลตัดสินละครับเมื่อมีเรื่องเกิดขึ้น จะบอกว่าอำนาจนิติบัญญัติ จะถูกอำนาจ ของศาลรัฐธรรมนูญเหนือกว่าไม่ได้ ผมคิดว่าไม่ใช่ครับ จริงอยู่ครับพรรคการเมืองต้องเป็นสถาบันที่เข้มแข็ง และพรรคการเมืองก็เกิดขึ้นและควรอยู่เป็นสถาบันในระยะยาว แต่การยุบพรรคที่กระทำการไม่ถูกต้องถ้ามีเหตุอันควรเชื่อได้ว่าซึ่งก็หมายความว่ากว่าศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยเนี่ย มันต้องพร้อมทั้งพยานหลักฐานพร้อมทั้งหลายเรื่องและศาลรัฐธรรมนูญ ที่มีคนร้องมีนักร้องโดยทั่วไปท่านก็ไม่ได้ตัดสินยุบไปซะทุกพรรค แล้วท่านก็ไม่ได้ตัดสินตามที่ผู้ร้องทุกกรณี ผมว่า 90%ที่ท่านไม่ตัดสินยุบพรรคซะด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นเนี่ยครับผมอยากกราบเรียนว่าในร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง3ฉบับที่ผมกล่าวมาเนี่ย มันเป็นการแก้เกินจากสิ่งที่ผมย้ำตอนต้นว่า เรามาทบทวนกันก่อนว่า พี่น้องประชาชนจะได้ทราบว่าเราแก้ไขรัฐธรรมนูญคราวที่แล้วเนี่ยเรื่องอะไร เราแก้เรื่องเดียวครับบัตรเลือกตั้ง ใบเดียวเป็นบัตร2ใบ เมื่อเราแก้เช่นนั้น พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ที่เราจะแก้ตามมันก็มีเพียงเรื่องเดียว ก็คือการเลือกตั้งบัตรใบเดียวเป็นบัตร2ใบ เพราะอะไรเพราะเราแก้แค่มาตรา 83 86 และ 91 เราไม่ได้แก้มาตราอื่นมาตราอื่นยังคงค้างอยู่ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ต้องทำ ยกตัวอย่างเช่นในมาตรา 90 นะครับที่สมาชิกหลายท่านพูดแล้วก็ขออนุญาตพูดซ้ำอีกเพียงเล็กน้อย นะครับก็คือว่าพรรคการเมืองใดส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งแบบแบ่งเขตเลือกตั้ง แล้วให้สิทธิ์ส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อได้ประเด็นนี้ไม่ต้องถกเถียงหลายคนมาเสนอว่า ถ้าอย่างนั้นเนี่ย เราสามารถส่งปาร์ตี้ลิสต์โดยไม่ลงเขตได้ไหม รัฐธรรมนูญ 90 เขียนไว้ชัดเจนครับว่าท่านต้องส่งเขตด้วยจะส่ง1เขตหรือส่ง400เขตก็เรื่องหนึ่ง ประการถัดมาอีกครับการจัดทำบัญชีรายชื่อตามวรรค2ต้องให้สมาชิกของพรรคการเมืองมีส่วนร่วมในการพิจารณาด้วยโดยต้องคำนึงถึงผู้สมัครเลือกตั้งจากภูมิภาคต่างๆและความเท่าเทียมกันระหว่างชายและหญิง อย่างนี้เป็นต้นเนี่ย ในเรื่องของการทำ primary vote ยังต้องมีอยู่ แต่ผมเข้าใจครับสมาชิกหลายท่านก็บอกว่ามันยาก ก็เช่นเดียวกับที่เพื่อนสมาชิกบอกตั้งแต่เช้าครับพลเอกสมเจตบุญถนอมไม่ได้เสียหายครับ ท่านบอกแล้วครับประชาธิปไตยของไทย90 ปีก็ยากครับ แต่ก็มีคนขวนขวายอยากเข้ามาใช้อำนาจประชาธิปไตย ในระบบการเลือกตั้งแบบนี้ เช่นกับพวกเราทั้งนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องอดทนครับ การทำ primary vote ก็คือการให้มีประชาธิปไตยขั้นต้นตั้งแต่ให้ประชาชนนอกเหนือจากการมีส่วนร่วมทางการเมือง สมาชิกพรรคการเมืองได้สามารถเลือกคนของตัวเองแทนที่จะนายทุนหิ้วกระเป๋าหรือเป็นครอบครัวส่งไปแล้วให้ประชาชนมีหน้าที่แค่เลือกตามที่ส่งไป เขาที่เป็นสมาชิกพรรค อยู่ในพื้นที่ มีสิทธิ์ที่จะช่วยเลือกและประชาธิปไตยก็จะเบ่งบาน มาจากการ เลือกตั้งตั้งแต่เริ่มต้น primary ก็คือ ประถมนั่นแหละครับ ก็แบบเดียวกับที่เราเลี้ยงลูกเขาต้องเรียนประถมก่อน จะเป็นมหาวิทยาลัยเพราะฉะนั้นประชาชนเองถ้าเราไม่ให้เริ่มต้นให้เขามี ชั้นประถมในการมีส่วนในการเลือกตั้ง สมาชิกที่จะส่งลงผู้แทนราษฎรแล้วเนี่ย ท่านจะให้เขา ทำอย่างไรครับจบมหาลัยเลยหรือเป็นแค่ผู้รับเงินในการรับซื้อเสียงตลอดไป หลายท่านมีความต้องการอยากเห็นประชาธิปไตยเข้มแข็งไม่อยากเห็นการรัฐประหารไม่อยากเห็นวงจรอุบาทผมก็อยากเห็นเช่นนั้นครับ เพราะฉะนั้นเราต้องอดทนครับ ส่วน ถ้าขั้นตอน ของการทำ primary vote หรือการที่รัฐธรรมนูญยังบังคับไว้ให้ทำอยู่เนี่ยนะครับ มันยาก ก็เคยครั้งหนึ่งแล้วเมื่อคำสั่งคสช.ในการเลือกตั้งเมื่อ2 ปี เศษที่พวกท่านเข้ามาเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ได้ลดหย่อนลงไปประการหนึ่งแล้ว เอาละครับแม้ขั้นตอนในพรบประกอบรัฐธรรมนูญพรรคการเมืองที่กกต.เสนอมาก็พยายามจะลด แต่ว่าถ้ายังทำไม่ได้ผมคิดว่าลดอีกนิดหน่อยก็ได้แต่ไม่ใช่ลดว่าเหลือจังหวัดละคน หรือแทบจะไม่มีเลย ผมคิดว่าเรากำลังพูดความจริงไม่หมดกับประชาชน หรือสรุปว่าเราอาจจะโกหกกับประชาชน ท้ายสุดไอ้ primary vote ที่ให้มีอยู่เป็นพิธีกรรม หรือการให้ ผู้บริหารพรรคนายทุนเจ้าของพรรค หรือคนแค่กลุ่มเดียวที่ดูแลอำนาจบริหาร เป็นคนเลือก คนไปให้ประชาชนเลือกใช่ไหม ถ้าเป็นเช่นนั้น สิ่งที่เราพูดกันมาทั้งหมด2 วันเนี่ย ก็เป็นประชาธิปไตยจอมปลอมสิครับ เราหลอกประชาชนสิครับ เพราะฉะนั้นผมขออนุญาตนะครับไม่ขัดแย้งเรื่องนี้ผมรับฟังครับว่าความยุ่งยากการใช้เงินใช้ทองการตั้งสาขาพรรคการรวบรวมสมาชิกหลายคนบอกแล้วว่าจะกว่าจะหาคนได้เขตละ100 คนมันยากอย่างไร แต่ผมคิดว่าหลายท่านก็เป็น คนหนุ่มสาวที่อยากเห็นประชาธิปไตยอยากเห็นพรรคการเมืองเข้มแข็งท่านต้องอดทนครับ แต่ ข้อคิดเห็นประการใดที่จะไป ประนีประนอม ทำในแต่ละเฟสแต่ละเฟสแต่ละเฟสเพื่อให้มันเกิดการพัฒนาขึ้น ผมคิดว่ารับได้ ในฐานะกรรมาธิการก็จะรับเรื่องนี้ไปช่วยพิจารณา แต่ถ้าตัดทิ้งผมคิดว่าขัดรัฐธรรมนูญแต่ถ้าบอกว่าทำแค่พิธีกรรม ผมว่าอย่าหลอกประชาชนเลยครับ เพราะฉะนั้นก็เรื่องนี้ผมคิดว่าจำเป็นต้องเรียนให้พี่น้องประชาชนทราบว่า primary vote หรือประชาธิปไตยชั้นประถมเนี่ยแหละครับ สำหรับการที่แบบเดียวกับ primary school เนี่ยนะครับสำหรับประชาชนที่เป็นสมาชิกพรรค ท่านควรมีสิทธิ์ตั้งแต่ต้นในการที่แสดงความคิดเห็น หรือเลือกคนหรือส่งคน แล้วทั้งในเขตเลือกตั้งและทั้งในบัญชีรายชื่อที่ยังต้องคงอยู่ เพราะฉะนั้นโดยสรุปนะครับขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานว่า ย้ำหลักการเดิมว่าเมื่อเราแก้ไขรัฐธรรมนูญ3มาตราคือมาตรา 83 86 และ 91 ทำบัตรเลือกตั้งใบเดียวให้เป็นบัตร2ใบ เรา ยังจำเป็นต้องแก้ไขพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสส ด้วยเจตนารมณ์เพียงแค่นั้น แก้พรบพรรคการเมืองเพื่อให้สอดคล้อง ด้วยเจตนารมณ์เพียงแค่นั้น ส่วนใดก็ตามที่เกิน กว่านั้น ส่วนใดที่คิดว่า ท่านอยากแก้ ไปพร้อมกันผมคิดว่าขัดหลักการและขัดเจตนารมณ์ ขอครับ ถ้าท่านอยากเสนอเข้ามาใหม่ในการแก้ไขพรบประกอบรัฐธรรมนูญในเรื่องต่างๆทั้ง10ฉบับ เรียนเชิญครับเปิดสภาสมัยหน้าท่านยื่นได้เลยแต่คราวนี้แก้ไขพรบประกอบรัฐธรรมนูญเพื่อทำให้การเลือกตั้งเดินหน้าไปได้ ในเรื่องบัตร2ใบ จำเป็นต้องทำเพียงแค่นั้นครับผมก็เลยขออนุญาตกราบเรียนว่า ขอรับหลักการเฉพาะในส่วนที่เกี่ยวข้องส่วนที่ไม่เกี่ยวข้องและขัดรัฐธรรมนูญนั้นไม่อาจรับได้กราบขอบพระคุณครับท่านประธานครับ